น้ำปลาโอ้ย อร่อยก็คราวนี้แหละ โอ้ สงสัยต้องเพิ่มขนมจีนแล้วค่ะทุกคนคงไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วแหละ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำยำขนมจีนกินเมนูง่ายๆนะคะ ประหยัดประหยัดนะคะ ก่อนหวยออกนะคะ รอรุ้นหวยออก หลังหวยออกถ้าออก เลข 041 หรือ 58 นะคะเราจะไปกินหมูกระทะนะคะ ทุกคนเผื่อใครอยากลองเสี่ยงดวงด้วยก็ได้นะคะ ทุกคนนิดๆหน่อยๆนะคะเผื่อได้ค่าขนมถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้เลขเราชอบนะงวดที่แล้วเราก็ได้มาเต็มๆนะคะ ทุกคน ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำยำขนมจีนของเรานะคะ ทุกคน
ยำขนมจีนพร้อมแล้วเราก็มายำขนมจีนกันเลยนะ ขนมจีนเราซื้อมา10 บาทนะคะ ทุกคน ก็ วันนี้มาไวไปไวนะคะ วันนี้ว่างนะคะ ฝนตกไม่ได้ ทำอยู่บ้านค่ะวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย นี่ใส่ผักดองด้วย อากาศจะดูมืดๆหน่อยนะคะ ในครัววันนี้นะ แล้วก็ใส่พริก เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบเราเลยนะคะ ทุกคน พริก ข้าวคั่ว น้ำตาล อาจจะหวานนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ น้ำปลาโอ้ย อร่อยก็คราวนี้แหละ โอ้ สงสัยต้องเพิ่มขนมจีนแล้วค่ะทุกคนคงไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วแหละ ลืมไป ว่า รูมันใหญ่ค่ะทุกคน อ่ะก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวใส่ ไปแก้ด้วยน้ำกระเทียมดองดีค่ะ ก็ตัดความเค็มนะคะทุกคน ด้วยน้ำกระเทียมดองสัก นี่ กลัวตะเกียะ เค็มไปมั้งเนี่ยนะขอ ลองก่อนนะคะทุกคน ชูรสหน่อย ตัดความเค็ม ชูรสนะคะทุกคน เพิ่มความอร่อย โอ้ปลาร้าพี่ไม้ ไหนลองชิมดูหน่อยดิ ใช้ได้อยู่ค่ะทุกคนไม่ถึงขั้นว่าเค็มมาก พอใช้ได้สำหรับคนที่ทานเค็มหน่อยนะคะ ใส่ผักไปหน่อย เพราะของเรามีผักกาดดองด้วยค่ะ ก็เลยไม่เค็มมาก นี่ใส่ผัก อร่อยอร่อยหอมเลย หั่น ต้นหอมผักชีนะคะ นี่ ขอเพิ่มพริกอีกสักหน่อยนะคะทุกคน เพิ่มพริกเพิ่มพริก จัดจัดหน่อย เขาเรียกว่าผักกาดแก้ว ไม่เค็มสรุปแล้วไม่เค็มนะคะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะเค็มเพราะเราใส่น้ำกระเทียมดองตัดไปนะคะ มีผักเสริมนะคะทุกคน ก็ ใช้ได้ แต่ไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วนะคะทุกคน ปลาร้าลงเยอะไปหน่อย เทเยอะ รูมันกว้าง นะ ขอชิมหน่อยสิ เติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ สักหน่อย บางคนเขาก็ไม่ใส่มะนาวนะคะ ถ้ายำขนมจีน ผักดองก็ความเปรี้ยวของผักดองก็ไม่ถึงขั้นว่าเปรี้ยวมากเกินไปค่ะ โรยด้วยผักนะคะทุกคน ยำขนมจีนของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนให้ดูหน้าตานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ